กราบสวัสดีค่ะแม่เวิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เบิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เวิร์นค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาหาแม่เวิร์นเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าแม่เวิร์นนี่ฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางแม่เวิร์นว่าเรื่องราวความฝันของแม่เวิร์นนี่เป็นไปเป็นมาแบบใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะแม่เวิร์น
ค่ะ
โอ้ยไปซิดเบ็ดก็ยังว่า ไปซิดเบ็ดยามแมลงมามาฝันเห็นคนเฒ่าฝันเห็นคนเฒ่าหลังคอม
ค่ะ
บ่แม่นหลังคอมดอกมันหนาบ้านนี่
บาตูนขึ้นเนาะค่ะ
คอม บาตูนขึ้น
เป็น
เป็น
โอ้
โหนก
เนื้อ
ยว่ามาคนขี้คอยลูก
เป็น
เป็นคือจังเนื้อเฮาตูนขึ้น
เออ เป็นคือเหนือเฮาตูนขึ้นนี่แหละ
บางไก่ข้อเนาะค่ะ
เออก็ย่างออกมากับพอดีทางเขาเฮือนข่อยนั่นล่ะลาพาหลานย่างออกมา
ค่ะ
แล้วมาส่งบ่จาก <laughs> คนกิ้งเขาก็ลุกขึ้นหยาบหยาบ
อืม
อัน
ขึ้น
แม่เวิร์นไปไสค่ะคุณจังเลยมาส่ง
ไปซิดเบส
โอ้แม่เวิร์นไปหากินเนาะขอโทษเด้อค่ะเว้าผิด
ไปหากินไปซิดเบส
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาได้ซิดเบสนั่นได้ปลาสามตัวเบิดมือหอดคำปลาขะแยงสองตัวปลากาตัวหนึ่ง
แม่เวิร์นนี่เคยไปบ่คะไปสิทธิ์เด็ด
บ่เคยไปจักเถื่อกำลังไป
ค่ะ
พอดีไปเห็นกลับมาพากันยำแรงมาพากันมา
ค่ะ
มายำขึ้นมามาฝัน ก็คนเฒ่านั่นล้างคอมนั่นก็บ่ได้ย่างไปทั้งโตะจะเป็นโตกดอกย่างมาทั้งตะเวนออกเลยพาหลานย่างมา
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าสิพาหลานเพิ่นมาบวช
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนเฒ่าหลังคอมนั่นแล้วนุ่งเสื้อขาวแขนสั้นขาเบียงบ่ายสีขาวสินไหม
ค่ะ ห่ม ห่มขาวมา
ผมขาว
ค่ะ
แต่ว่าสินนั้นสินไหม
อ๋อ
แต่ผู้ชายนั่นร้านเพิ่นนั่นหกคนนั่นนุ่งสูงขายาวสีขาวเบิด
ห่มขาวมาเบิด
ทั้งหก ห่มขาว
ค่ะ
สิพาร้านไปบวช
ค่ะ
ค่ะ
เออพาร้านไปบวช
เพิ่นว่าบวชไสค่ะหูบ่ได้คุยกันบ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปบวชไสเพิ่นว่าสิพาหลานไปบวชหลานชายนั่นว่าไอ้ยายอายุแก่แล้วพาหลานไปบวชก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นย่างไปบ่คะ
พาแม่ใหญ่ไปบวช
เพิ่นย่างไปเนาะ
บะ
ย่างไป
ค่ะ
ย่างมาจนตะเวนออกพุ่นล่ะ
กลับทางเก่าบ่ค่ะ
กลับทางเก่า
ค่ะหมองที่ย้ายไปทกเบ็ดนั่นสิเป็นมีบ้านคนมีหยังบ่ค่ะตามไปนั่นหรือเป็นป่าเป็นดงค่ะ
เป็นป่า
เป็นป่า
ป่ายางเขาป่ายางป่าปาล์ม ข้างหนึ่งนั่นมันสิเป็นทุ่งนาข้างหนึ่งน่ะมันสิเป็นป่าปามกับอันป่ายางเขา
ค่ะ ค่ะ
ฝันน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณยายหั่นคิดว่าเป็นเจ้าที่อยู่แม่นบ่คะ
เจ้าที่แน่นอน
ไปตกเวทไสก็ได้ปลามีมือนั้นบ่ได้แม่นบ่คะ
บ่ได้ยังว่าได้ปลาอันขะแยงสองโตวปลากาตัวหนึ่งปลากากับตัวเท่านี่
นี่น้อย
น้อยๆ
คุณยายนี่ไปตกเบ็ดกับไผคะ
กับแม่บ่ำแล้วก็กับอันแม่เพ็ญ
ค่ะบัดนี้ สอบถามคุณยายอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไอ้ผู้เฒ่าที่คุณยายเห็นในความฝันนั่นเป็นผู้หญิงแม่นบ่คะ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงหลังกอมบ่แม่นคือแม่ยายนี่ได
เป็นผู้หญิง
เป็นคือหลัง
หลังมีโหนก
มีโหนกมี
โหนกขึ้นมาเนาะค่ะ โหนกอยู่แถวแถวบ่า
แม่น บ่า
ถ้าสิว่าหลังค่อมก็บ่แม่น
ก็บ่แม่นมันเป็นเทิง
เป็นโหนก เป็นโหนกเนาะค่ะ
หลังหอเขาเอิ้นหลังหอ
ค่ะ
เขาโบราณเอิ้นหลังหอเนาะ
อืม เออแถวโบราณเอิ้นหลังหอ
หลังหอ
หลังหอ
เอิ้นหลังหอหลังหอ
อืม
หลังหอ
หลังหอก็คือ
หลัง
หลังตูน
หลังตูนหลังตูนเป็นหลัง
ตูหลังตุนๆขึ้น
ค่ะ
ตูนใส่เสื้อสีขาวผ้าเบียงบ่าย
หากบ่แม่นอยู่แอวอยู่
ค่ะ
บ
หยังเนาะอ่ยู่ช่วงบ่าไหล่
ทั้งหลังก็บ่แม่น
ช่วงไหล่เนาะ
แอวก็บ่แม่นช่วงบ่าไหล่เป็น
ค่ะ
โหนกดัง
ช่วงบ่าไหล่
เป็นโหนกเป็นโหนกล่ะค่ะ
โหนกหลังเนาะค่ะเนาะเป็นโหนกข้างหลัง
อืม
เป็นโหนกตูนขึ้นมาเนาะค่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นพาหลานเพิ่น เพิ่นสิพาหลานเพิ่นไปบวชแม่นบ่คะ
พาหลานไปบวชเพิ่นว่าแม่ยายแก่แล้วเพิ่นว่า
อืม หลานเพิ่นนี่ก็ผู้ชายทั้งเบิดบ่คะคุณแม่
ผู้ชายเบิดทั้งหก
ผู้ชายเบิดทั้งหกเลยเนาะค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่ ถ้าให้คุณแม่ตีคุณแม่มักนี่คุณแม่สิมักตัวใดสิตีไปตัวใดคะ ถ้าแม่แปลนี่แม่สิแปลตัวใด
แม่สิแปลก็แปลก็ว่า96แล้วล่ะ คนเฒ่าผู้หนึ่งเออ
ค่ะ
ค่ะ
96บัดนี้
96
ถ้าให้มักสามตัวนี่คุณแม่สิมัก มีตัวมักบ่คะ
บ่
สามตัว
บ่มี
ผู้เฒ่าที่มานั่นเป็นผีคือเป็นคนคิดว่าเจ้าที่ก็ต้องเป็นผีเนาะ
ก็ผีแต่เนาะ
คันสามโตวที่เอาหยังเข้า
หึ
คันสามโตว
เอาศูนย์ที่ใส่ข้างหน้า
ค่ะ
เอาศูนย์ใส่เนาะ
อืม
เอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์นะ096ติล่ะ
ศูนย์
อืมค่ะ
ค่ะ
อือ
เพราะว่าเจ้าที่นี่ก็เพิ่นก็บ่แม่นคนอยู่แล้วเนาะก็เป็นอันก็ต้องเอาศูนย์ใส่เนาะคุณแม่เนาะ
คนเจ้าที่เขา เจ้าที่ เออ อืม
ก็เป็น0 096
096คันซื้อก็ซื้อ096
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเชื่อหลายแล้วก็บ่เคยฝันจักเทื่อเออ
ความฝันเนาะความฝันค่ะความฝันของ
ค่ะ
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ยาย
อื
ฝันแนวนี้บ่เคยจักเทื่อ
ม
ฝันกับฝันแปลกโลดเนาะ
เออฝันเห็นคนเฒ่าก็พาหลานไปบวช
ค่ะ
หลานก็หลานหกคนมีแต่ผู้ชายบ่มีผู้หญิงพอคนใดมีแต่ผู้ชายเออต่อย
ค่ะ ค่ะ บัด
อายุของคุณยายจักปีค่ะได้จักปี
65 66เข้า
ค่ะ 65 66
65ย่าง66เนาะค่ะคุณแม่
อืม
ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยัง ก็ยังมีมื้อนั้นฝันคือเดียวพาเพิ่นไปซิดเบ็ดน่ะ
ค่ะ
ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
บ่เคยจักเทื่อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ฝันครั้งแรก
สวัสดีจ้
ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่วินค่ะ
า ขอบคุณค่ะทุกคนให้โชคให้หมานเด้
ค่ะ
อให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่เวิร์นเนาะค่ะเนาะ096ค่ะอายุของคุณแม่65ปีย่าง66เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางค่ะประจำงวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นฝันเห็นเจ้าที่ค่ะเป็นเจ้าที่ผู้เฒ่าผู้หญิง หลังเหาะเพิ่นว่าหลังเหาะบ่าไหล่เหาะเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมก็ มาหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มีผู้ชายเด็กน้อย6คนใส่ชุดขาวเจ้าที่ผู้หญิงน่ะก็ใส่ชุดขาวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลขให้096เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะคันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่เนาะค่ะเนาะ096ค่ะอายุ65ย่าง66ปีเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ